วันนี้ก็ บ้านป่าบ้านเขาเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ตัวมารคือตัวไหน ตัวมารคือตัวจิตตสังขาร นะเราไม่ต้องไปส่งกระแสจิตออกนอกก็ได้ ตัวมารก็คือตัวจิตตสังขารอารมณ์หวั่นไหวนั่น ถ้าเราเห็นแจ้งยังไงแบบเราไอตัวที่เราเห็นแจ้งอารมณ์หวั่นไหวนั่น แปลว่าไอตัวปัญญาไอตัวมรรคไอตัวศีลไอตัวทานพละห้า สติปัฏฐานผู้โชคมันสงบด้านในใช่ไหม อ่ามันสงบด้านในแล้วส่วนอาการกิริยาที่เราเคลื่อนไหวดุกดิก อย่างเงี้ยที่เราเห็นพวกเราเสพธรรมะเวลาครูบาอาจารย์เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยอันนั้นมันจริตของเขา แต่ไอตัวสงบแต่มันสงบอยู่ที่ใจแล้ว <coughs> ฉะนั้น ตัวศีลทานภาวนาสมาธิมรรคแปลว่าตัวสติปัญญาที่เราเห็นแจ้ง ที่เราไปภาษาที่เราไปคุ้นเคยที่เราไปเสพ พบที่เราถูกสอนมาตั้งแต่เราเป็นเด็ก ใช่ไหม มนุษย์เลยให้ค่าภาษาสมมุติเล่นกับภาษาสมมุติเล่นกับอารมณ์ความคิดจิตตสังขารสอนสมมุติสอนสัญญาสอนอารมณ์ความรู้สึก อย่างเงี้ยผมก็เป็นคนป่าคนดอยด้วยเนาะ แล้วกัลยาณมิตรที่อยากจะมาร่วมรับชม ก็ ส่งเสริม อาจารย์ส่งเสริมช่องได้นะ ก็กดไลค์กดแชร์ เนี่ยถือว่าเป็นอานิสงส์บุญโดยไม่ต้องเสียทรัพย์บาท ถือว่าอ่าเป็นกำไรชีวิตถือว่าเราสร้างคุณงามความดีให้กับผืนแผ่นดินที่เราอยู่ที่เราเติบโตขึ้นมาตัวจิตเมตตาพรหมวิหารสี่ ใช่ไหมพรหมวิหารสี่เราก็ต้องค้ำคูเราเป็นฆราวาสเราก็ปกครองไปด้วยพุทธบริษัทสี่ใช่ไหมเราก็ปกครองไปด้วยอย่างนี้ ใช่ไหมอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องค้ำคูศาสนาอย่างนี้ค้ำคูกันสนับสนุนกัน ช่วยเหลือกันนั่นแหละไอตัวปัญญามรรคตัวนั้นนั่นแหละที่เห็นตัวจิตตสังขารในการใช้ชีวิตประจำวันตัวนั้น มาแปดแล้วอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทตาหูจมูกลิ้นกาย เนี่ยมันทำงานคนเดียวของมันอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าเราไม่ให้ค่าเราลบภาษาสมมุติจิตตสังขารออกก็เหลืออารมณ์ความรู้สึกอ่าอ่าตัวเจตสิกลบอารมณ์เจตสิกออกก็เหลือผู้ว่างในผู้ว่างนั้นมีความโปร่งมีความโปร่งมีความสว่างใสมีเมล็ดพุทธะ นะแล้วก็อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของสัตว์ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของเราอย่างนี้เกิดขึ้นไอ้ตัวจิตตสังขารนั่นแหละคือตัวก่อภพชาติชรามรณะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับสาธุครับ